คุณรู้ไหมทำไมโทษคุณถึงเท่านี้ ไม่รู้ครับ นี่คุณดูกระดาษสำนวนคุณนี่นะ นี่คือสำนวนของคุณคุณดูหน้าหลังนี่นะ เห็นไหมคุณเห็นไหมกระดาษเป็นสีขาว กระดาษนั้นเป็นสีขาวแต่ว่ามันมีตัวหนังสือเยอะแยะไปหมดเลยนี่คือ ประวัติของคุณทั้งนั้นเลย ซึ่งทำให้กระดาษมันเป็นลายไปหมดเลยมันก็เปรียบเสมือนตัวคุณนี่แหละ ตัวคุณนี่มีรอยสักทั้งตัวเลยมันก็ไม่ต่างอะไรกับตัวคุณเลย ผมคิดในใจครับ แล้วมันได้ขึ้นได้เหี้ย ที่มึงชมหรือมึงด่ากู ที่มันเปรียบเทียบกระดาษที่ตัวหนังสือเยอะๆที่เป็นเรื่องประวัติของผมมาเปรียบเทียบกับตัวผมเนี่ย ที่เป็นตัวเกี้ยงๆแล้วมีแต่รอยสัก ที่มันชมหรือมันด่าเราทุกวันนี้ยังคาใจตอนนั้นคิดไม่ทัน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คอนเฟกและสบู่โชว์สกินแคร์ของ LO รถใครสนใจโทร 0983951967 และแก้วยี่ห้ออะไรเอ่ย
เฟส
ยี่ห้ออะไรพี่
เฟส
มีขนาด 20 กับ 32 ออนซ์สามารถหาดูได้ที่ Shopee และ
เครื่องมือช่างเคนโตมั่นใจในคุณภาพเคนโตที่อยู่คู่คนไทยมากกว่า 50 ปี หาดูได้ที่ Total Shop และ Kento Shop ครับผม
และ
ขนมบีเนเจอร์ฟาร์มกล้วยอบเนยมันม่วงอบเนยฟักทองอบเนยอร่อยอร่อยหาดูได้ทาง DIY Shop ทุกสาขาทิชชู่โอเชียนมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กแบบพกพาหาดูได้ที่ CJ More Mr. DIY Lotus และ Big C ทุกสาขา
ทุกสาขา สวัสดีครับ มาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะครับ กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิร์นวัดใหญ่
โอ้โห EP ที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อิสรภาพ
อิสระภาพ
อ่ะแต่อันนี้เป็นงี้ มันเป็นคำถาม ผมไปเอาคำถามมาจากในช่อง YouTube นะอาจจะมีคำถามไม่มากหรอก
อ๋อครับ
แต่ว่าคิดว่า 3-4 คำถามนี้ก็ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวเอามาอีก เขาถามว่าพี่อยู่ในคุกอ่ะเคยเล่นหมากรุกหมากฮอตไหม
อ๋อหมากรุกหมากฮอตอุ้ยข้างในเขานั่นนะเป็นชมรม หมากรุกหมากรุกหมากฮอตข้างในเนี่ย บางคนเก่งแม่งโคตรเก่งนะ ได้เสียกันแบบรู้เรื่องเลยนะเล่น
กูเล่นทั้งวันเลย
ทั้งวัน หมากฮอตอย่างเงี้ยผมชอบหมากฮอต
อืม
ชอบเล่น เล่น สมัยเข้าคุกใหม่ๆอยากเล่นเก่งเหมือนเขา ก็ไปเล่นกับพวกคนโตๆว่า แม่งนิ้วแทบหัก แม่งดีดโป๊ะโป๊ะคือแบบ
เออ
เราอยากจะเป็นนะต้องเบอร์อ่ะโอ้โหแม่งโดนแม่งดีด
ใช่แพ้ดีประกอบ
แพ้ดีดตอนนั้นโอ้โหเหี้ยเจ็บชิบหาย เราก็เริ่มฝึกเริ่มเล่นเล่นไป ผมก็เล่นนะเล่นอยู่ในระดับที่ เดิมพันได้
อืม
เก่งไม่เก่งไม่รู้ไม่แน่ใจแต่คือเดิมพันได้ตัวแทนหมู่บ้าน
อืม
เวลาแบบว่า ในแดนนั้นหรือในคุกนั้น มีใครเก่งๆมาเนี่ยในบ้านก็ส่งผมเข้าไป
อืม
เอาตังค์มัน อะไรประมาณเนี้ยเล่นเล่นกันแต่ผมจะไม่เล่นแบบผมไม่ได้จริงจังอะไรมากหรอกก็เล่นแค่พอแบบ พอให้มันผ่านไปวันๆหมากฮอตหมากฮอตเล่น
อืม
หมากฮอตเนี่ย วันไหนคมวันไหนแม่นมันก็คมจริงๆนะคล้ายๆสนุกอะวันไหนหลุดก็หลุดแม่งไปเลยอะจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ว่าถ้าเก่งกับเก่งมาเจอกันเนี่ยกินกันไม่ค่อยลง
อืม
กระดานนี้ชนะกระดานนี้แพ้กระดานนี้ชนะกระดานนี้แพ้สรุปเล่นทั้งวันหักลบแล้วได้เสียไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
มันต้องลูดไปตบซับอย่างนั้นฮะ
อืมอืม
ต้องแบบว่าต้องหลอกไปกินน่ะไอ้พวกเส้นเสี้ยนเนี่ยต้องค่อยหลอกแล้วไปกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นอย่างนั้นมาคอน
อืม
ผมก็เล่นเล่นเล่น ไอ้สมัยที่ยังในเรือนจำยังมีบุหรี่ยาเส้นเนี่ยเล่นได้นะ
อืม
ระหว่างที่เล่นเวลาเราใช้ความคิดเราเครียดเราก็เติม ได้อยู่
อืม
พอมาถึงยุคที่มันไม่มีบุหรี่ยาเส้นแล้วเนี่ยแม่งเล่นยาก เวลาเล่นมันไม่มีตัวตัดเนี่ย พอเราอีมันคิดแม่งไม่มีอ่ะเพื่อนก็ส่งจังเลยไอ้กาแฟเติมกินกาแฟ เล่นกินกาแฟเล่น เล่นไปจนบ่าย ขึ้นห้องไปอยู่ แม่งเบลอ สมองแม่งมีแต่แม่งมีตารางหมากฮอตแม่งเบลอแม่งไม่ดีว่ะ
เออ
ผมก็เลยไม่เอาละไม่เอาแล้วไม่ไหวสมองแม่งจะพัง ไอ้วงการนี้เขาเล่นได้เสีย ได้เสียกันไม่ถึงก็เยอะมากแต่ก็คือก็เล่น
อืม เป็นความสนุกของในคุกอะนะ
ผ่านไปวันๆ ผมเจออยู่คนหนึ่งเว้ย มันชอบเล่นหมากฮอตผมดูมันทุกวัน มันก็เสียประจำนะ <coughs> เสียประจำ เฮ้ยแล้วมันเอาที่ไหนจ่าย
อืม
ผมดูมันก็หน้าเสือไม่ดี ไม่มีบ้านไม่มีญาติไม่มีอะไรคือหน้าเสือไม่ดีแม่งเอาที่ไหนจ่ายทุกวัน
อืม
มันทำยังไงวะที่มันจ่ายไงวะหรือมันไปแดกคนอื่นแล้วมันหรือมันไปได้อย่างอื่นมาเสียตรงนี้อะไรแล้วแต่ที่เห็นนี่คือมึงเสียหมากฮอตตลอด
อืม อืม
ผมดูจ่ายไงจนแล้ววันหนึ่งเหตุร้ายก็อุบัติ
อืม
นะครับ เมื่อไอ้คนคนนี้เดินไปถึงหน้าประตูแดนไปโค้งผบ.แดนเลยว่า ช่วยด้วย help me ช่วยด้วย เป็นหนี้เป็นสินเยอะมาแตกตื่นเอาแล้ววงการหมากฮอตแม่งสะเทือนแน่หมากรุกหมากฮอตแม่งสะเทือนแน่ไอ้นี่แม่งไปหม่งแล้ว ไม่มีใครจับตัวไว้แม่งไปหม่งแล้ว แม่งไปหม่งว่ามันเป็นหนี้แผลกิน ไม่มีจ่ายเขาช่วยหน่อย แล้วแม่งมีแผลกินไปทุกร้านเนี่ย
อืม
ไปเอาร้านนู้นมากินร้านนี้มากินร้านนู้นมากิน ก็ไม่เคยเห็นมันกินนะ คือเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่สลับซับซ้อนอ๋อแม่งเก๋า
อืม
คือเวลามันเล่นเสียหมากฮอตเขาเนี่ย มันไม่มีจ่ายมันก็ไปเอาขนมมาจ่ายเขา เอาของกินมาจ่ายเขาแทนกันได้อ๋อมันเล่นอย่างนี้สรุปไม่ได้เป็นหนี้
อืม
ไม่ได้เป็นหนี้พนันไม่ได้เป็นหนี้หมากฮอตเป็นหนี้กินแทนมันโยกมันใช้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลมันโยก
อืม
มดเอ็กอยู่ในเหตุการณ์นั้นมดเอ็กคุมอยู่ผบ.แดนเรียกมดเอ็กไปเนี่ยมดเอ็กดูแลหน่อยเคลียร์หน่อยดิแผลกินเนี่ย เขาบอกว่ายกยอดแผลกินให้มันไปเถอะแผลนั้น80แผลนี้100แผลนี้ 50ยกให้มันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องยกดิผบ.
อืม
แดนพูดอย่างนี้ก็ต้องยกดิแม่งเฮ้ยเหี้ยนี่แม่ง
อืม
ไอ้นี่แม่งเหมือนระเบิดเวลาอยู่ที่ไหนแม่งก็รอระเบิด
อืม อืม
มดเอ็กแม่งเดินบอกเดี๋ยวถ้ากูเห็นไอ้กูเห็นนะเดี๋ยวถ้ากูเห็นมึงเล่นที่ไหนนะ กูเห็นมึงจับตัวหมากฮอตเมื่อไหร่จะตีแม่งให้มือหัก แม่งวุ่นวายเขาไปหมดนี่คือวงการหมากรุกหมากฮอตข้างในแต่มัน
เออ
ช่วยได้ค่าเวลาได้
เออเออ
ว้าวุ่นบางทีแม่งเป็นคนไหนว้าวุ่นแม่งก็วุ่นอยู่เงี้ยแหละ
คือมันเป็นกีฬา ที่สมมติถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นคนสูงวัยเล่นกันหมากรุกหมากฮอตนั่งมีน้ำชาเล่นเราจะเห็นแต่ในคุกนี่คือกีฬายอดฮิต
นั่งเล่น สุขุม
โอ้โหสมัยก่อนนี่ฮิตมากคือเล่นกันเนี่ย10 วง20 วงนั่งเล่นกันเล่นกันเต็มไปหมดนะ
เล่นกันเต็มไปหมด
หมากฮอกนี่กิน2ต่อ 3ต่อ
บางทีผมเล่นอย่างเงี้ยเจอผมเป็นคนเดินเร็วไปเจอคนเดินช้าแม่งอยู่เงี้ย ที่เราแม่งแทบบ้านะเหมือนแม่งจิตวิทยาเรามันก็ไม่มีเอาตรงมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรมันก็เดินเนี่ยมันอะไรวะ
จิตวิทยา คิดอยู่นะ
ที่มันเป็นแต้มมันที่แม่งเป็นแท็กติก
จิตวิทยา เหมือนเล่นหมากรุกอ่ะแม่งจะมีตัวสองตัวสามมาไปจะเดินตรงนั้นดิเล่นตรงนี้ปัดประสาทเรากองเชียร์เยอะ
กองเชียร์ก็เยอะ บางทีเล่นกองเชียร์แม่งมุงอย่างกับฟุตบอล
เออ
บางทีผมชนะไปตาหนึ่งเพื่อนสั่งน้ำกินก่อนเลย
อืม
บางทีเราก็โดนไอ้เหี้ยแดกน้ำเข้าไปแล้ว ต้องไปจ่าย
เออเออ
แบกความหวังตัวแบก
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งพี่เคย ยกมือแถลงศาลบ้างไหม
ศาลนะฮะ
อืม
เราเข้าคุกบ่อยเราก็ต้องขึ้นศาลบ่อย ผมเคยเห็นนะมันมีคนแบบว่าเหมือนคนเขาเรียกไม่ค่อยดี
อืม
จิตเวชไม่ค่อยดีเนี่ย แม่งชอบยกมือแถลงนะพวกเนี้ย คือตัดสินแล้วผมไม่ใช่ผมไม่ผิดผมไม่ยอมผมไม่ผิดเนี่ยเรียบร้อยนะบอกนะหมิ่นศาล
เออ
ติดคุกอีกนะตัวเลขเพิ่มเห็นมาเยอะแล้วผมไม่จริงผมไม่ผิดให้การมวยหมดคือจิตเวชเนี่ยออกศาลต้องดูแลควบคุมไม่ดี
อืม
ตัวผมมาถามว่าเคยไหมเคยรอบหนึ่ง
อืม
รอบล่าสุดนี่แหละ มันเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นคดียานะฝั่งธนพิเศษธนบุรีจะมีสองศาล ศาลธนกับศาลตลิ่งแล้วเป็นถ้าเป็นคดียาตัดไม่เท่ากัน
เออทำไมอ่ะ
ตลิ่งจะแพงกว่ากิ๊กนึง
อืม
ธนก็จะอยู่ประมาณนี้
อืม
ตลิ่งจะแพงกว่ากิ๊กนึงมันจะสลับกันถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ธนจะแพงตลิ่งจะถูก
อืม
มันอยู่ที่จังหวะที่เราจะเข้ามาเนี่ยเข้าศาลไหนถ้าเข้าผิดศาลก็แพงขึ้นมาอีกกิ๊กนึง
อืม มันไม่เขาไม่ได้ตัดตามมาตราเหรอวะ
ก็เป็นเงื่อนไขอะไรของศาลเขาแล้วเขามีวิธีว่าโทษ
เออเขาแถมเหรอ
อัตราสูงต่ำแล้วแต่ท้องที่อะไรประมาณนี้
เออ เออเออ
มีรอบนึงผมเข้าศาลธนแพงก็โชคร้ายไป
อืม
มารอบล่าสุดเข้าศาลตลิ่งเขาบอกตลิ่งแพง ผมก็แบบโอ้โหเฮียแม่งมาผิดศาลอะไรเงี้ยแบบว่าโดนแบบว่าโทษแพง ด้วยความที่ผมคาใจอ่ะผมรู้ตัวเลขแต่แรกแล้ว ออกไปมันก็ต้องตัดเท่านี้แหละรอบล่าสุดผม6 ปี 9 5G
อืม
5G จำได้ไหม 5G เนี่ย
อ่าอ่า
ไอ้6 ปี 9เนี่ยผมรู้ตัวเลขแล้วถ้าเป็นศาลเนี่ย6 ปี 9แต่ถ้าเป็นศาลธน6 ปี หรือลุ้น5 ปี 3ได้
อืม
ผมเห็นเพื่อนออกไปตัดศาลทนเนี่ยผมก็โอ้โหเฮียอยากเป็นเหมือนมึงที่หายเลยเฮีย
อืม
ว่าปี 3เว้ย
อืม
6 ปีมันรับได้6 ปี9 เดือนนี่เป็นผลกับชีวิตนะ
อืม
9 เดือนนี่อีกหนึ่งหนาวอ่ะอีกหนึ่งเหนื่อยอ่ะ9
อืม
เดือนอยู่ข้างนอกทำอะไรหลายอย่างนะ โอ้6 ปี 9 6 ปีคือแน่ๆแล้วมีแล้วมาตรฐาน
แล้ว 6 ปีอะ
ไอ้เศษ9 เดือนนี่มัน อีก3 เดือนปีหนึ่งเลยนะ
คือเรารู้ว่าฉันทำใจมา6 ปีโอ้แล้วให้เรา6 9
โอ้โหมันเพิ่มมาอีก 9เนี่ยโอ้โหเราไม่อยากเป็นงั้น ผมก็วันตัดสินจำได้ออกไป พร้อมกับทนายคนเดิมคนนั้น
อืม
ออกไป คุณนพนันท์ครับตกลงคุณจะรับหรือคุณจะสู้ครับ ผมรับอยู่แล้วผมรับโอเคครับ สรุปผมก็รับนี่แหละ ผู้พิพากษาก็ตัดสินศาลก็ตัดสิน6 ปี 9 เดือนผมเนี่ยด้วยความคาใจยกมือ แถลงเลย ไม่เชิงแถลงหรอกยกมือถามนั่นแหละ
อืม
ศาลครับศาล พิจารณาคดีจากอะไรครับ ศาลก็หยิบกระดาษสำนวนให้ดูเนี่ยพิจารณาคดีจำเลยจาก รูปประวัติของจำเลยนะนี่คือประวัติของจำเลยทั้งหมดนะเนี่ยสองหน้ากระดาษนี้นะ โอเคครับ แล้วทำไมศาลนู้นมันก็ แล้วทำไมศาลนู้นมันได้เท่ากัน
เออ
เรื่องไหมก็รูปคดีอย่างเงี้ยถ้าผมไปศาลนู้นก็จะเป็นแต่มันเป็น เขาเรียกเป็นการปกครองเหรอมั้ง
อ่าอ่า
รูปแบบการปกครองมันจะไม่เท่ากันเนี่ย พอผมตัดสินลงมาแล้วเนี่ย นั่งอยู่ ทนายคนเดิมคนนั้น ปรากฏตัวครับ
อืม
เนี่ยคุณนพนันท์ คุณรู้ไหมทำไมโทษคุณถึงเท่านี้ ไม่รู้ครับ เนี่ยคุณดูกระดาษสำนวนคุณนี่นะ นี่คือสำนวนของคุณคุณดูหน้าหลังนี่นะ เห็นไหมคุณเห็นไหมกระดาษเป็นสีขาว กระดาษนั้นเป็นสีขาวแต่ว่ามันมีตัวหนังสือเยอะแยะไปหมดเลยนี่คือ ประวัติของคุณทั้งนั้นเลย
อืม
ซึ่งทำให้กระดาษมันเป็นลายไปหมดเลยมันก็เปรียบเสมือนตัวคุณนี่แหละ ตัวคุณนี่มีรอยสักทั้งตัวเลยมันก็ไม่ต่างอะไรกับตัวคุณเลย ผมคิดในใจครับ แล้วมันได้ขึ้นได้เหี้ย ที่มึงชมหรือมึงด่ากู ที่มันเปรียบเทียบกระดาษ ที่ตัวหนังสือเยอะๆที่เป็นเรื่องประวัติของผมมาเปรียบเทียบกับตัวผมเนี่ย ที่เป็นตัวเกี้ยงๆแล้วมีแต่รอยสัก ที่มันชมหรือมันด่าเราทุกวันนี้ ยังคาใจตอนนั้นคิดไม่ทัน เฮ้ยมันด่าเราวะเฮ้ยมันชมหรือมันด่าเรา
ไอ้แถมมาอีก
ท่าน ทนายคนเดิมคนนั้น คนนั้น ช่วยเหลือผมเป็นอย่างมาก ทนายคนนั้น
อย่าให้เจอข้างนอกนะ
หูเรื่องผ่านมาหลายปีแล้ว ตกลงว่าชมก็ด่า
อ่ะมีคำถามเนี่ย พี่เข้าโรงพยาบาลบ่อยไหมสมัยก่อนเนี่ยพี่พี่อยู่ในยุทธจักรเยอะขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ สมัยเติมบ่อยๆเติมบ่อยๆสาเหตุที่ต้องเติม
อืม
ชีวิตผมอยู่ในวงจรนี้ไง วงจรนี้ถามว่าทำไมตอนนั้นผมถึงต้องบู๊ต้องอะไรขนาดนั้น เพราะผมอยากมี
อืม
อยากมีในที่นี้คืออยากมีตังค์และอยากมีเติม
อืม
มีตังค์ก็มีตังค์ใช้ตอนนั้นคิดได้แค่นั้นแหละสมัยนั้นมีเติมก็คือมีเติมตลอดแบบไม่ต้องดิ้น
อืม
คือวิถีของผมเนี่ยมันจะแบบว่า ถ้าเป็นวิถีคนใช้คนซื้อเขาจะเป็นวิถีคือหาเงินไปแลกยา
อืม
แต่วิถีของผมเนี่ยคือหายาไปแลกเงิน
อืม
ผมจะหายามาก่อนแล้วค่อยไปแลกเป็นเงิน
อืม
แต่ผมนั้นหมายความว่าผมจะมียาอยู่ตลอดมีของอยู่ตลอดซึ่งผมก็จะเติมตลอด
อืม อืม
เติมตลอดปอดวิเศษผมก็เติมเติมเติมไปเรื่อย เติมบ่อยๆบ่อยๆร่างกายมันก็รู้สึกชำรุดทรุดโทรม
อืม
มีอาการช็อก มีอาการชัก ช็อกชาร์จช็อกเลยผมตอนนั้นแบบว่าชักเกร็งช็อก น็อกยาวครบเครื่องตอนนั้นเนี่ยผมจำได้แม่ผมเคยพูดไว้ว่าถ้าผมโทรมาเมื่อไหร่มีแค่สองที่ ไม่โรงพักก็โรงพยาบาล โรงพักถ้าโชคดีเคลียร์ออกมาได้ โชคร้ายหายไปเลย สิ้นอิสรภาพไปเลย แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะหนักไม่หนัก ผมเคยอย่างไปแบบไม่หนักก็ให้น้ำเกลือแล้วก็ฟื้นบางทีก็ฉีดเข็มใหญ่ๆอะไรสักอย่างฉีดเข้านี่น่าจะเป็นกูโคสหรือไงเขาบอก ฉีดยาฉีดอะไรถ้าหนักหน่อยก็ต้องนอนโรงพยาบาลเลย นอนโรงพยาบาลเลยจะเป็นอย่างนี้ตลอดมีครั้งหนึ่งผมจำได้เนี่ยผมใช้เยอะ ใช้เยอะใช้จนช็อกไปเลย ช็อกไปเลยตื่นมาอีกทีเนี่ย ตื่นมาอีกทีลืมตาขึ้นมาเนี่ยมอง เห็นเสื้อสีฟ้าๆไงตกใจดิเฮ้ยเฮียกูติดคุกไปวะเนี่ยเฮียกูอยู่ไหนเนี่ยเสื้อฟ้ามองไปเนี่ยเห็นคนเดินผู้หญิงเฮ้ยเฮีย ไม่ใช่คุกนี่หว่า
เออ
โรงพยาบาลโอ้ยใจเสียหมดเลยนึกว่าติดคุกแล้วไงเสื้อจะฟ้าๆโรงพยาบาล พี่นี่เรามาอยู่โรงพยาบาลได้ไงวะ นั่งคิดย้อนอ๋อเราเล่นยาเราน็อก แม่พามาโรงพยาบาลอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า โอ้ยตอนนั้นรู้สึกแค่ว่า เข้าโรงพยาบาลเรื่องปกติแต่ถ้าติดคุกนี่คือโอ้โหรับไม่ได้คืออ๋อเราสรุปไม่ติดคุกโอเคแล้ว
อืม อืม อืม
ก็ลุกขึ้นมาหา เสื้อผ้าหาอะไรถามพยาบาลเสื้อผ้ามันก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมมานอนที่นี่กี่วันแล้ว เขาบอกว่านอนไป เกือบวันน่ะ
โอ้โห
ขาดไปประมาณนัก3 ชั่วโมง
อื
นอนไป21 ชั่วโมงตื่นมาแล้วแบบ งงอะ เหี้ยโดนยาโดนอะไรเขา <coughs> ไดซีแพมผมจำได้เขาฉีดให้ผม
ม
ไดซีแพมไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่รู้เลยว่าโดนเข็มนั้นเข้าไปแล้วไปเลย พอฟื้นขึ้นมาก็แบบ มองไปรอบๆโรงพยาบาลนะมันเป็นแบบเตียงรวมอะ มองทีนี้มันนอนไปนานมาตื่นมาก็นอนไม่หลับ มองไปเรื่อยไป เยี่ยมนอนไม่หลับดึกแล้วอะ มอง ได้ยินเสียงประหลาด
อืม
เสียงแบบ ผมว่า เฮ้ยแม่งอะไรวะ
อืม
พยายามมองมาเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีใครเฮ้ยเราหูแว่ววะ
อืม
หลอนนะวะก็พยายามนอนปิดหู อยู่เงี้ยตลอด กลัวแล้วก็กลัวอะไรก็เอ๊ะอะไรคืออะไรวะเนี่ยก็นอนเว้ยวันแรกก็ยังหาที่มาไม่ได้ นี่คือเสียงอะไรวะ พอเรานอนไปอีกตื่นมาอีกทีประมาณนักเย็นแล้วรู้ต้นตอแล้ว เป็นลุงคนนึงเขาก็เจ็บป่วยเขาแหละ ลูกหลานก็มาเยี่ยมเนี่ยผมเห็นตาลุงคนเนี้ยเขาจะไม่นอนเขาจะนั่งอย่างนี้ตลอดเป็นแบบเตียงแบบปรับขึ้นมาเขาก็ร้อง อ๋อทีนี้รู้ละรู้ว่าเป็นตาลุงคนนี้เราก็แบบ ยังไม่กลัวละไม่หลอนละ พอตกกลางคืนเนี่ยผมจะนอนอีกแล้ว คือขนาดเรารู้ต้นตอแล้วนะมันก็ยังเราก็ยังหลอนเนี่ยที่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ย จนเรานอนไม่ได้อะ เฮียนอนไม่ได้แล้วมันร้องอย่างนี้ทั้งคืนกูนอนไม่ได้ เขาเป็นอะไรวะเขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าแล้วเขาร้องอย่างนี้ก็ไม่มีใครมาดูมาแลเขาพาคนอื่นนอนไม่ได้อย่างนี้ เราก็แบบ เผื่อเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าก็จะไป
อืมเราจิตใจดีเลย
จิตใจเนี่ยก็ต้องไปช่วยเขา ลุกจากเตียงมาถือไอ้เนี่ยไอ้น้ำเกลือ
อืม
ไป เดินไปเพื่อที่ไปหาคุณลุงคนนี้ พอไปถึงเนี่ยเขานั่งหันหน้าอย่างนี้ ผมก็ปลุกสะกิดลุงลุง มีอะไรให้ผมช่วยไหม ต้องการอะไรหรือเปล่า ลุงหันหน้ามาอย่างนี้ เฮ้ย โถ่ไอ้เวนโอ้ย แม่งตกใจหมดเลยเหี้ย หัน เหี้ย แม่งตกใจหมดเลยนั้น เหี้ยต้องการอะไรก็ไม่บอก
นึกภาพตามเลย
แม่งตกใจหมดเลย ไอเราแม่งก็หวังดีนะ ถามเลย ก็ไม่พูด
<laughs>
อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรไอ้นี่เลยแม่งโคตรแบบโหเยี่ยม
พูดไหมไม่พูด
ไม่พูดร้องอยู่อย่างเงี้ยเราไปถามเมื่อใส่เราอีกโอ้โหอะไรเขาไม่รู้ มันทำให้เราแบบว่า อยากกลับบ้าน
เออเออ
แม่งเอ้ยไอ้หายกูหายแล้วกูจะบ้าเพราะเนี่ย อยู่เนี่ยโอ้โหแม่งชีวิต เข้าออกบ่อยโรงพยาบาลเป็นอย่างนี้
เออ
เซ็งมากตอนนั้นเนี่ยใช้เยอะนะย้ำเตือนวัยรุ่นนะ
เออ
ใช้เยอะร่างกายชำรุดทรุดโทรมพังหมดไม่ดีไม่ดี
เนี่ยอันตรายเนี่ยพี่ตอนนั้นที่เราไปเป็นวิทยากรเนี่ยเขาถามว่าอย่างผมเนี่ยมันมีผลข้างเคียงไหมผมบอกผมไม่มีเพราะผมมาถูกจับบ่อยอย่างพี่เอิญเนี่ยแบบโหอยู่กับสิ่งเหล่านี้เยอะเนี่ยเป็นไงนะมันมีผลข้างเคียง
อันตราย ร่างกายมีผลคือผมก็โชคดีเหมือนกัน
อืม
ที่ผม โชคดีในความโชคร้าย
อืม
โชคร้ายเข้าอยู่เรือนจำบ่อยโชคดีคือมันไม่ต้องโดนไอ้พวกนี้บ่อย
ตัดวงจรไป
ตัดวงจรถ้าเราเพื่อผมยังเติมอยู่ตลอดผมว่าตอนนี้ผมอาจจะปีนเสาไฟฟ้าอยู่ก็ได้ พี่จะบอกอยู่เสาไฟฟ้าควงกางเกงในอยู่ก็ได้ใครอย่าไปรู้เราจะหลุดจะบ้าไปแล้วก็ได้มันก็เป็นมีความโชคดีในความโชคร้าย
เออ เออ อ่ะ
แต่ถ้าใครยังไม่เลิกรับประกัน
ใช่
เนี่ยแหละได้ลำได้หลุดกันเนี่ย
แล้วยิ่งยุคสมัยนี้ไม่รู้ว่าผสมอะไรกับผสมอะไรวุ่นวายมั่วเมี่ยหมดต้องระวังนิดนึงนะ
ใช่ แต่ตั้ง
เลิกได้เลิก
แต่เลิกยุ่งมาร่างกายดีนะ ผมก็ไม่ไปเลยนะไม่มีอาการแบบช็อกชักเกร็งอะไรไม่มีนะหยุกยาประจำไม่ต้องกิน
เออ ไอเรานะเป็นวิทยากรน่ะสองคนน่ะเราผ่านชีวิตแบบนี้มาเรามองตาเราก็รู้แล้วใครใช้อะไรไม่ใช้อะไร
อืม อืม อืม
บางทีไปเจอเด็กบางกลุ่มน่าสงสารนะ
อืม
แม่งนั่งฟังเราจนเยิ้มแล้วโอ้โหสภาพไม่ได้เลยอ่ะแล้วอย่างนี้แบบ
เอ อ ความเป็นผู้เป็นคนสูญเสียไปตั้งแต่วัยรุ่นน่ะ
เออ เสียทรงเลยแบบโหเยิ้มใช้
ยุคนี้ สังคมยุคนี้วัยรุ่นมีอะไรทำเยอะแยะมากมายกว่ายุคนู้นอีก
อืม
ยุคพวกผมยุคนู้นน่ะมันไม่ค่อยมีอะไรทำ
อืม
ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วมันรับตาคนด้วยมันก็ทำลองผิดลองถูกยุคนี้มันมีอะไรให้ทำดีๆมากมาย
เป็นยูทูบเบอร์ไปเล่นดนตรีไปร้องเพลงโอ้ยมีกิจกรรมเยอะแยะมาก
ใช่ เยอะแยะมากมาย
อ่ะคำถามสุดท้ายนี่ของคนนี้ก็เขาถามดีนะเราก็ตอบแบบมีสาระถามนี้เขาถามว่าการคุกคาม ทางเพศเนี่ยทำให้มีอำนาจมากขึ้นด้วย อันนี้คือจริงไหมหมายถึงว่าคุกคามทางเพศในโลกของข้างในอ่ะมันทำให้มีอำนาจจริงเหรอ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
มันเป็นวัฒนธรรมส่งต่อในเรือนจำ
อืม
ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
อืม
การกระดุยกันเนี่ย
อืม
การรักร่วมไม่ใช่จะไม่ใช้คำว่ารักนะ
ไม่ใช่ต้องใช้ก็แอบ
การล่วงละเมิด การล่วงละเมิดกันเนี่ยมันมีอยู่นะมันมีอยู่ว่าบางคนคิดว่าการทำแบบนี้ทำให้ตัวเองมีความเป็นชายมากขึ้น การไปกระทำนี้มันย่ำยีศักดิ์ศรีจริงๆแล้วคนชีวิตคนคนหนึ่งชีวิตเสียไปเลยนะ
อืม
ชีวิตแบบไอ้นี่ไปเลยโดนสาปไปเลยนะชีวิตการไปทำอย่างนั้นมันมีไอ้การทำอย่างนี้มันมีหนึ่งเป็นรสนิยมของเขา เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
สองก็คือเป็นวัฒนธรรมต่อเนื่องส่งต่อมาเห็นเขาทำก็ทำตามเขาเป็นแฟชั่น
อืม
เห็นเขาทำอย่างนี้แล้วคิดว่ามันเท่มันเฟี้ยวก็ทำตามเขาสามมันก็เป็นแบบว่าผมว่ามันเป็นบทลงโทษเอาคืนอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เวลาเขาเก็บโจทย์กันมันมีวิธีนี้จริงๆนะ
มันมีหนึ่งวิธี
มันมีอีกหนึ่งวิธีจริงๆแล้วเขาสาบอยู่เลยอย่างเงี้ย
อืม
มันสูญเสียความเป็นคนความเป็นชายไปเลยมันเสียไปเลยอย่างเงี้ย มีบทลงโทษแล้วนะผิดกฎหมายนะการไป CA
ในคุกเนี่ยต่อคดี
ในคุกการไปกระดุยในคุกนี่ไม่ใช่กระดุยกันง่ายๆไม่ใช่ไปเอาหนมน้าไปกินง่ายๆไม่ได้นะ
อืม
เกมนะผมบอกไอ้นะต่อคดีนะเป็นการล่วงละเมิดเนี่ยต่อคดีนะทุกวันเนี่ย มันแล้วแต่มุมมองคนบางคนมันเข้าใจว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเฮ้ยกูไป กระดุยเด็กคนนั้นคนนี้กูเท่
อืม
กูเฟี้ยวกูดูมีความเป็นชายมากขึ้น เป็นความคิดอย่างนั้นเป็นความคิดที่แย่นะทำลายชีวิตคน
อืม
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ดี
ไม่ดีนะครับ
ถ้าไปล่วงละเมิดไม่ดีแต่ถ้าก็ไปสมยอมกันอีกเรื่องรสนิยมความชอบอีกเรื่อง
ไม่ดี
ไม่ดีครับ
นะครับนี่ก็คือเรื่องราวข้างในเรื่องราวของพี่เอิญนะตามคำถามที่เขาถามมานะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าครั้งหน้าตอนหน้าเราจะเล่าเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเราไปทำการบ้านกันสักนิดนึงหาเรื่องมาเล่า
มีใครจะถามอะไรอีกที่มัน
ก็ลองพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการบ้านแล้วก็จะมาตอบให้มาเล่าสู่กันฟังอย่างมากมายกับฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่นะครับอ่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม วัดใหญ่ครับผม